จิตวิญญาณแห่งคุรุ การเชื่อมต่อกับจักรวาล บทความนี้เขียนขึ้นเพื่อให้ความรู้เรื่องการเชื่อมต่อกับจักรวาล เพราะจักรวาลคือพลังต้นกำเนิด หรือเรียกว่าพระเจ้าก็ได้ ความพยายามทั้งมวลเพื่อเข้าถึงจักรวาลนั้น มีวิธีจะเข้าถึงได้วิธีหนึ่งคือ ใช้พลังแห่งความรักเป็นตัวนำ พลังแห่งความรักเนี่ยแหละที่จะสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ ความรักอาจหมายถึงพลังงานบวก พลังแห่งความสุข พลังแห่งความดี พลังแห่งความงาม การได้เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือจักรวาล ต้องไว้วางใจการทำงานของจักรวาล เช่น กฎธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ค้นพบ อย่างเช่น การปล่อยวางนี่เอง เมื่อเราปล่อยวาง ใจเราจะอิสระ รับรู้ถึงการติดต่อจากเบื้องบนจักรวาล อย่างแรกที่สามารถสัมผัสได้คือ เราจะรู้สึกว่าบนหัวศีรษะของเราเหมือนมีอะไรบางอย่างแปลกๆ เช่น มีพลังงานลงหัว จะรู้สึกแปลกๆบนหัว เหมือนมีอะไรยิกๆบนหัว ดังนั้น การทำความเข้าใจพลังจักรวาลโดยปกติแล้ว คนที่ปราศจากอัตตา ไร้อัตตาตัวตน ก็จะสามารถรับพลังงานจักรวาลเบื้องบนได้ปกติอยู่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าห้องพระ หรือนั่งสมาธิเลย เพียงปล่อยใจให้รับรู้ถึงอิสระภายใน ก็จะสามารถรับรู้พลังงานแห่งความรักที่หลั่งไหลลงมาบนหัวศีรษะเราได้ การเชื่อมต่อกับจักรวาลมีอยู่หลายวิธี แต่รู้ๆว่าเวลาเชื่อมต่อสิ่งที่เธอรู้สึกได้คือ ได้รับองค์ความรู้จากจักรวาลมากมาย เหมือนทุกอย่างมีอะไรใส่หัว มีความคิดปิ๊งแวบมากมาย รู้สึกถึงพลังงานที่มันเยอะเกินไป แน่นอน เรื่องอะไรที่เธออยากรู้ เธอจะได้รู้ เหมือนแค่คลิกตรงนั้นที่เดียว องค์ความรู้จากจักรวาลก็หลั่งไหลออกมา แล้วจะรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ในตัวเรามากๆ มันจะฟู่ มันจะได้รับพลังงานท่วมท้น มันจะปวดหัวเหมือนสมองจะระเบิด วิธีแก้คือ ให้อธิษฐานจิตบอกว่า ขอหยุดการรับรู้ข้อมูลจากจักรวาล หรือไหว้พระสวดมนต์ขออธิษฐานการหยุด เพียงเท่านี้จริงๆ อาการเหล่านั้นก็จะหายไป